วัสดีครับวันนี้พบกับเซลล์แป๊ะนะครับ พาลูกค้ามาดูรถนะครับผมวันนี้นะครับก็ ได้รีวิวรถรุ่น ห้าศูนย์ห้า อี นะครับมือสองนะครับผมตรงนี้นะครับลูกค้าที่สนใจรถมือสองนะครับนะครับเราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมตรงนี้นะนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเป็นรุ่น ห้าหกหนึ่งศูนย์ ห้าสามหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้จะเป็นรุ่น ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับนี่ครับ ขายตามสภาพรถเลยนะครับผมตรงนี้นะ ครับนี่ครับผม นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ ครับผม ห้าศูนย์ห้าห้า ห้าสิบห้าแรงม้า นะครับผม นะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าของรุ่นห้าสิบห้านะครับ นี่ครับเปิดฝากระโปรงแบบดึงนะตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงชิ้นเดียวนะครับ ห้าสิบห้าแรงนะครับนี่ครับ นี่ครับมาเข้ามาดูได้นะครับผมเราขายตามสภาพนะครับผมตรงนี้ นะครับรถรุ่นนี้ ห้าศูนย์ห้าห้า อี นะครับขนาดห้าสิบห้าแรงม้านะครับรถมือสองเราก็มีประมาณนี้ครับผมนี่ครับถ้าเป็นรถแต่ส่วนมากจะเป็นรถรุ่น ห้าสามหนึ่งศูนย์ ห้าหกหนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าหกหนึ่งห้า นะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นมือสองนะครับอยู่ที่ เอ ซี Tractor นะครับ นี่ครับ นี่ ครับท่านใดสนใจติดต่อเซลล์แป๊ะได้นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม แปด หนึ่ง ครับสวัสดีครับ